สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านจะพาเพื่อนๆนะคะ มาย้ายกระถางค่ะ กวักมรกตแบบชำใบนะคะ ที่เราชำแล้วมีรากแล้วนะคะ ลงปลูกในกระถางนะคะ ก็ อันนี้นะคะแม่บ้านที่แม่บ้านทำแบบชำแบบไม่ต้องรดน้ำนะคะ แล้วก็ วัสดุชำที่ใช้นะคะก็จะเป็นพีทมอสกับตัวเพอร์ไลท์ได้ผลค่อนข้างดีนะคะ ประมาณ 3 สัปดาห์นะคะรากของเขาก็เริ่มเดินดีก็จนเราสังเกตได้จากก้นกระถาง ได้เลยนะคะ แล้วแม่บ้านก็ได้เปิดจำหน่ายไปนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแบบชำใบที่มีรากแล้วนะคะ ราคามันก็จะสูงนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นใบแบบ ใบตัดสดนะคะ ราคาของเขามันก็จะถูกลงกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่บางคนขายใบตัดสดเนี่ย เขาก็ขายแพงเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้กรณีที่เราขายใบชำใบที่ มีรากแล้วนะคะโอกาสรอดของเขานี่คือเยอะมากค่ะ 90-100% นะคะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อใบตัดสดไปชำนะคะ ถ้าเกิดใครชำไม่เป็นนะคะ โอกาสรอดของเขาก็น้อยนะคะ เพื่อนๆ 50-50 นะ100 ใบบางทีก็ อาจจะมีที่ที่ตายหรือไม่รอดอยู่เป็น 3-4 ใบ หรือถึง 10 ใบก็มีนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ที่มันด่างไม่สวยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมีสีเขียวปนอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นกวักมรกตด่าง ที่มาจากแม่ด่างอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นความด่างของเขามันก็จะมีนะคะ แม่บ้านก็จะย้ายลงกระถาง อันนี้ก็คืออย่างกระถางอย่างอันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือว่าข้างหลังของเขาเนี่ยมันจะด่างสวยค่ะ แต่ด้านหน้าของเขาก็จะแบบเป็นด่างนิดนึงนะคะ เพื่อนๆก็เลยไม่เลือกกันนะคะ ก็เลยไม่มีใครเลือกนะคะ ทีนี้นะคะแม่บ้านอ่ะก็จะมา ย้ายเขาลงกระถางนะคะ แล้วก็มาแชร์สูตรเครื่องปลูก แล้วก็มาแชร์วิธีการปลูกยังไงลดการ เขาเรียกว่าอะไรคะลดอาการกิ่งเผือกนะคะ ที่แม่บ้านปลูกกวักมรกตด่างมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีกิ่งเผือกให้เห็นนะคะเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เครื่องปลูกที่ใช้แม่บ้านจะใช้เป็นตัว กากมะพร้าวสับกากมะพร้าวสับล้างน้ำแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ5 วัน อันนี้แม่บ้านล้าง 5 วันนะคะ โดยการเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ ทีนี้ดินที่ใช้นะคะ แม่บ้านก็ใช้เป็นดินถุงทั่วไปที่เราซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะคะ แล้วทีนี้แม่บ้านใช้เป็นสูตร เขาเรียกว่าอะไรคะสูตรผสมมูลไส้เดือนนะคะ ผสมมูลไส้เดือนอันนี้ไม่ค่อยโอเคค่ะ เพราะว่าเขามีไอ้พวก ขุยมะพร้าว เยอะไปหน่อย สงสัยแม่บ้านจะต้องไปเอา ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ดินใบก้ามปูมาผสมนะคะ แต่ก็คืออันดับแรกเลยที่แม่บ้านเคยแชร์นะคะ เราก็จะต้องร่อนนะคะ ร่อนดิน นะคะ ดินที่เราได้มาเราก็ร่อนนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวแม่บ้านร่อนนะคะ เดี๋ยวเราใช้ไปทำไปเราก็จะรู้นะคะ ว่าดินยี่ห้อไหนดีดินยี่ห้อไหนไม่ดีเนาะ ร่อนนะคะ ก็จะเป็นตะแกรงธรรมดาเนี่ยค่ะ เราก็จะร่อนดิน เนาะ ทำไมเราถึงร่อนดินแม่บ้านเคยบอกไปแล้วนะคะ เราจะเพิ่มความร่วนซุยนะคะ เพิ่มความร่วนซุยให้กับดิน พอดินน่ะมันร่วนซุยมันละเอียดดีนะคะ รากของเขาก็จะเดินดี รากของกวักมรกตจะเดินดี พอรากของเขาเดินดี การเจริญเติบโตของเขามันก็จะดีค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เราร่อนดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆกากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ นี่เลยเพิ่มความแข็งแรงให้กับลำต้นโดยการใช้เปลือกไข่บด และแม่บ้านก็จะใช้เป็น ปุ๋ยมูลไส้เดือน แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยออสโมโคส ออสโมโคสก็คือ 13 13 ที่เราเห็นนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่ดินของเราก็จะประมาณนี้ โอ้ย แม่บ้านลืมทรายค่ะ ต้องมีทรายก่อสร้างอีกตัวหนึ่ง เพิ่มความร่วนซุยให้กับดินนะคะ โดยใช้ทรายก่อสร้าง โอเคค่ะ เครื่องปลูกของเราก็เรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ค่ะ เรามาปลูกกวักมรกตกันเลย ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นชำใบมีรากแล้วนะคะ เราสามารถใส่ปุ๋ยพวกออสโมโคสอะไรไปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เวลาเอาน้องเขาออกจากกระถาง นะคะเพื่อนๆให้ทำแบบนี้ให้เพื่อนๆบีบกระถางเพื่อนๆได้ไป บีบกระถางค่ะ มันติด ให้เราเอาเขาออกจากกระถางโดยที่มีดินติดอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็วางลงไป ใบนี้นะคะ ความด่างของเขาไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราจะถมดินให้มันเสมอกับเครื่องปลูกเก่าของเขา อันนี้แม่บ้านก็ จะลงสัก2ใบ ในกระถางเดียวกัน อย่าดึงใบเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะอย่าดึงใบเขาขึ้นมาจากเครื่องปลูกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปชะงักการเจริญเติบโตของเขานะคะเพื่อนๆเนาะให้ เราค่อยๆบีบแล้วก็เอาเครื่องปลูกของเขาออกมาด้วย ทุกๆใบที่เพื่อนๆซื้อจากแม่บ้านไปมีใบทุกใบใบเรียบร้อย เอ้ยขอโทษนะคะเพื่อนๆมีรากเรียบร้อยทุกใบ นี่ มีรากแล้วทุกใบพร้อมปลูก เขาพร้อมปลูกพร้อมย้ายลงกระถางเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กิ่งนี้ก็เรียบร้อยกระถางนี้แม่บ้านใส่จะสองใบ ต่อไปนะคะเข้าด่างเยอะนะคะแม่บ้านก็จะถมเครื่องปลูกขึ้นมาสูงนิดนึง เพื่ออะไร ใบที่เขาด่างเยอะๆนะคะเพื่อนๆเราจะถมเครื่องปลูกขึ้นมาสูงนิดนึงเพราะว่า ให้หน่อที่เขาขึ้นมาใหม่อยู่ในดินนานหน่อยนะคะอยู่ในเครื่องปลูกของเรานานหน่อยเขาจะลดอาการเผือกได้นะคะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม้ด่างเราไม่สามารถบอกได้ 100% นะคะเพื่อนๆ ว่าจะให้เขาเผือก หรือเขาด่างเนาะเพราะทุกคนอยากปลูกให้มันเป็นไม้ด่างนะคะอันนี้ก็เป็นแค่เทคนิคคร่าวๆหรือว่าเป็น แชร์วิธีการคร่าวๆที่แม่บ้านเคยทำมาแล้วมันได้ผลนะคะ อ๋ออันนี้แตกค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรอันนี้ก็จะใบใหญ่นะคะ อันนี้เราก็จะสังเกตเห็นรากของเขาทะลุออกมา อย่างนี้เลย รากของเขา อันนี้ใบเขาด่างไม่ค่อยเยอะ แม่บ้านก็จะวางเขาขึ้นมาสูงหน่อย นี่ค่ะ กระถางนี้ก็จะมี2ใบเช่นกัน ในนี้เราก็จะสังเกตเห็นรากของเขา ที่ก้นกระถาง แต่คือทุกใบค่ะ แม่บ้านรับประกันมีรากแล้วที่แม่บ้านส่งให้เพื่อนๆนะ แม่บ้านเช็คแล้ว มีรากแล้วแม่บ้านถึงขายค่ะ แม่บ้านเคยชำแล้วตายแล้วก็ นี่ค่ะ อย่างตัวเนี้ยเราก็จะสังเกตเห็นรากเขาได้อย่างนี้เลย ก็ที่แม่บ้านส่งไปก็คือล็อตเดียวกันเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ แม่บ้านก็จะทำให้แบบนี้ค่ะ ค่ะ แม่บ้านก็จะขอตัวไปทำต่อให้หมดก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามีอยู่หลายใบนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็มีมาแชร์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ